อันนี้ก็
เดี๋ยวมาฟังคำชี้แนะจากคุณหมอพันศักดิ์
ถ้าตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกลายเป็นพ่อแม่วัยใส จะมีวิธีจัดการอย่างไร เราสรุปไอเดียรักของน้องๆได้ดังนี้ครับ
น้องๆครับ ที่จริงคำถามเนี่ยนะครับ ถ้าถามแพทย์ ซึ่งดูแลวัยรุ่นหรืออะไรต่างๆมาเนี่ย เราจะบอกน้องก่อนว่าอย่าท้องเลย ฟังอีกครั้งนะครับว่าอย่าท้องเลยในระหว่างที่เรียนเนี่ยเพราะเรื่องที่ตามมามันเยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งท้องขึ้นมาแล้ว สิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องตั้งสติ แต่ถ้าเกิดเราตั้งสติเองผมการันตีได้เลยไม่ว่าตอนนั้นเป็นน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายซึ่งรับโทรศัพท์จาก แฟนหรือว่าตอนนั้นนอนอยู่ด้วยกันและแฟนบอกเนี่ยนะผมว่าตอนนั้นเนี่ยไอ้พวกเราอยู่ตรงเนี้ยเรามโนเอา ในสถานการณ์จริงสติแตกกันทุกคน
ค่ะ
แต่เวลาสติแตกแล้วมันจะออกฤทธิ์ออกเดชยังไงนี่มันอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนั้นน่ะไร้สติ แล้วเมื่อสติไม่มาปัญญาก็ไม่เกิดจริงไหม ถูกไหมครับและน้องลองนึกต่อครับอีตอนนั้นตัวเองก็ไร้สติอยู่ถ้าวิ่งไปหาคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นน่ะคุณพ่อคุณแม่มีสติไหมลูก
ก็ตกใจมากเหมือนกัน
พ่อแม่ก็ไม่มีสติเหมือนกันครับ
ค่ะ
และเมื่อไม่มีสติทั้งพ่อแม่กับลูกที่ไม่มีสติอะไรจะเกิดขึ้นก็ลองคิดดูที่เราเกิดขึ้นในสังคมนี้ก็เพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับ แต่จะมีส่วนน้อยซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรักพวกเรา สามารถตั้งสติได้หรือท่านอ่านข่าวสารมาเยอะแล้วท่านเตรียมทำใจไว้แล้วว่าวันหนึ่งอาจจะมีเรื่องพวกนี้มาอันนั้นก็ถือว่าน้องทำบุญกุศลมาดี แต่ในฐานะที่เป็นหมอจะต้องบอกทางออกน้องไว้ว่า ถ้าตั้งท้องขึ้นมาตอนนั้นแล้วคุยกันสองคนไม่ต้องโทษกันไปโทษกันมาเพราะเสียเวลา สิ่งที่ยังมองก็ต้องมองอนาคต ใครจะเป็นที่ปรึกษาเราได้ คนที่จะเป็นที่ปรึกษาเราได้ก็ต้องเป็นคนซึ่งไม่มีอคติถูกต้องไหมต้องเป็นมืออาชีพถูกต้องไหมครับ ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือ อาจจะเป็นคุณครูแนะแนวคุณครูผู้ปกครองซึ่งน่ารักน่ารักก็รู้จักกับเราก็ไปปรึกษาคุณครูว่าเป็นแบบนี้แล้วมันมีทางออกอะไรบ้างจะเก็บลูกเอาไว้ลาเรียนไปก่อนหรือจะไปแต่งงานกันหรือจะอะไรต่างๆก็ว่าเข้าไปแล้วคุณครูก็ต้องหาทางบอกเราว่าจะคุยคุณพ่อคุณแม่อย่างไรแล้วคุณครูอาจจะขอคุณพ่อคุณแม่มาแล้วช่วยคุยด้วยแบบนี้เราจะมีทางออกที่ใช้ปัญญาแต่ถ้าน้องยังกลัวคุณครู นะครับประเทศไทยนี่น่ารักมาก มันจะมีสายด่วนนะครับ น้องปรึกษาไปที่สายด่วนของกรมสุขภาพจิตนะครับ24 ชั่วโมงมีคนซึ่งรอรับคำปรึกษาเราไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกเรื่องทะเลาะกับแฟนเรื่องอกหักรักคุดอะไรทั้งหลายเนี่ยมีคนซึ่งจิตใจดีๆและเสียสละมาตอบเราครับถ้าสองอันนี้ยังไม่พอใจไปโรงพยาบาลเลยนะครับคลินิกสูตินรีเวชเกือบจะทุกโรงพยาบาลมีหน่วยงานดูแลวัยรุ่นอยู่แล้วครับ